สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า เที่ยงคืน พี่สาวพาออกมาหาซื้อปลา แผงปลาหมึก สะแดกตัวนี้น่ะคางที่ว่าบ้านเราน่ะบ่เฮ้ย
อืม
อืม สะพานปลาพี่น้องจ้าครั้งแรก <laughs> ได้ยินแต่ชื่อเด้อค่ะ แผงปลาหมึกเนาะ อืมสะออนเด้เนาะ
อืมของทะเล อืม
อิหยังล่ะเฮ้ย
เนินอะไร
หมึกน้อยๆบ่
อืมที่เรากินในอันนั้นเด้
อืม
ที่เรากินในห้างนั่นเด้
อันนั้นก็งามอันนี้ผัดกะเพรา อ๋อ ตาสะออนเนาะ อือๆๆๆ อันนี้แผงปลาหมึกทั้งเบิดเลยเนาะ ซื้อของเตรียมพี่น้องจ้า เนาะสั่งปลาหมึก อาคือตัวใหญ่แท้เนาะ ใหญ่อีหลีเนาะ สะพานปลาพี่น้องจ้าเราน่ะคิดว่าอยู่ ความคิดเราว่าคิดว่าขายอยู่ในสะพานนะ แต่จริงเป็นตลาดเนาะ ซีฟูด
งามเนาะ
อ้วนจังเลย
ในอยู่บ้านเฮาน่ะมีแต่ตัวน้อยๆเนาะ
อืม
บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
มีตัวใหญ่ๆ
หอมหิวข้าวอีกแล้วได้กิน
บ่ อุ้ยอุ้ย เกือบแล้วไส้แดก ปลากระพงไม่ใช่ไหมพี่น้อย ปลากระพง ปลากระพง หนึ่งมะนาวได้ไส้แดก ป๊าด ปลากระบอกปลากระพง สะพานปลาพี่น้องเราคิดว่าเป็นขายอยู่ ความมัน เนี่ยคิดว่าขายอยู่บนบนสะพานเด้อ
ทางไหนก็มีเลย
บ่ แต่เป็นตลาดเนาะตลาด
แต่ของทะเลนี่นะ
อืม
เบิดทุกอย่างของทะเล
กุ้งหอยปูปลา
ปูม้านะโคตรตัวใหญ่เลย
บ่
ตำแข็งก็มีเลย มันตำมันเนี่ย
อยู่บ้านเท่านี้เนาะ
บ่เห็นตัวใหญ่นะมีตัวน้อยๆปูม้า
นี่คือปลายังจะเห็นน่ะปลาโธ่ เที่ยงคืนแล้วก็จะนอนตอนใดเนาะ
ตอนนอนกลางเว้น
อืม น้ำทะเลทั้งนั้นเลย เคยได้ยินแต่ว่าสะพานปลาสะพานปลาแต่บ่เคยมาย่างจักเทื่อเนาะ กุ้งเหลือง ยันมื่นเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเราต้องใส่รองเท้าบูทพี่น้อง อืมเขาจะเลือกคัดใส่เอาเลย อันนี้ปูพี่น้องจ้ะ ทางนั้นก็มีนะพี่น้อง มีปลาหมึก อืมเจ้าสะอ่อน แม่ค้าคัดเลือก
เอามาเลย ของคุณแม่ปลาให้เลย
โพดโพ
แซ่บบ่ล่ะปลา
แซ่บแซ่บแซ่บไปเนี่ย
ทำทำอะไรกินลุง
ไปซีแซ่บ
ปลาอินทรี
คือแพงนะพี่
หลายตังค์แหละ แล้วแล้วแต่ ถามเจ๊น้อยแล้ว
เพิ่งสิเคยเห็นนั่นน่ะหนูมากับพี่น้อยบางครั้งยังบ่เห็น
ที่เขาทำปลาเค็มหรือเปล่าลุง
อ่าใช่ใช่ไปซีแหละ
อ๋อค่ะ
นี่แหละเนี่ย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 
ปลาอินทรีใหญ่
ตอนลงมารอบนั้นมากับพี่น้อย
อืม
เนื้อมันจะเยอะเนาะ
มาหลายมื้อมาหลายเทื่ออยู่เพราะว่าหนูมาอยู่สิบเอ็ดคืน
เยอะเยอะ ครับ แต่ติดต่อ
พี่น้อยเพิ่นลำบากหลาย ซื้อของเดินเดียวหนูน่ะเป็นห่วง
ใช่นี่แหละห่วงนะ ถ้าถ้าถ้ามาลาวีไม่ไม่เป็นไร มาลาวีไง
นี่
อันนี้ก็แม่นบ่นี่อู้ย
อัดใส่น้ำแข็งน้ำแข็งมาเลย
ไปไปถ่ายใกล้ไปถ่ายใกล้
สวย ตัวใหญ่
อ้าวสะออน
ปลาอินทรี
เกิดมาเพิ่งสิเคยเห็น
ลูกยังดื้ออยู่
เคยเห็นครั้งแรก
ปลาอินทรีตัวใหญ่
ห่านแห่งตัวใหญ่เท่น
อืม น้ำมือเพิ่นน่ะ
ป้าไปสิบอกบอกบอกสั่งเอาแล้วก็จ่ายเงินนำหลัง เขาเอาออกมาส่ง สามล้อ
สามล้อคาราโอเกะแหละ
สามล้อ สามล้อ
ไปชื่อชื่ออะไร โลโลโลอะไรตัง โลอะไรตัง
ย้านลื่นพี่น้องจ๊ะ
เอามา
ดูผมก็จะลากมันนะ
เอามาเลย
ใส่เหล็กรอสองอันโลด
เฒ่าแก่น่ะมันโลเลย
อืม
แต่ก็จะเห็นงานกลางคืน
อันนี้ใส่เหล็ก สะพานปลา สะพานปลาพี่น้องเราคิดว่าขายอยู่สะพานบ่ได้ เดินสะพานซื้อ โอ้ อืม
รอลูกก็ได้ เปิดมันน่ะมันเล่นโต หาลูกก็ได้อ้างจอด
อันนั้นก็แม่นบ่พี่นั่นน่ะ
บ่แม่น
ฮะบ่แม่น
สั่งของสั่งของแล้วกลับพี่น้องจ้ะ
ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องเอาออกเอาใส่กระบะนี้เลย
สี่คน
กุ้งปลาพี่น้องเอ้ย น้ำแข็ง
พี่ตัดน้องเป็นว่า
ใส่ตุกๆเมื่อพี่น้องเอ้ย
ได้ได้
ไปไหนได้พิงยังไปเลย เอาบ้าง
แม่นเบิดบ่
แม่นจ้ะทำบุญนะพี่
ไปไว้นะไปไว้
โอ้ย
วันนี้ก็เวลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณเพื่อนๆที่กำลังใจ ดีๆแพงเบิดซุผู้ซุคนพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีสบายดี